ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับไมค์ครับครั้งนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เล่นที่อะไรไว้ซัน
นี่จะให้กูอ่านใช่ไหม
เออ
อ่านเองเหอะ
<laughs> มึงอ่านดิ มึงอยากออกเสียง accent ภาษาอังกฤษเองไม่ใช่เหรอ อ่านเลยเร็ว
What's the proof?
เออ อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับ โทษคุณซานอนะครับ เพราะผมโดนด่าคำนี้มาเยอะแล้วครับ <laughs> เราเราจะจะส่งส่งอะไรอ่ะ มึงไงนะ
ยอมความผิด
เออโยนความผิดให้ให้กับคนอ่านนะครับ อ่านอ่านใหม่เลยครับ อะไรครับ อ่านอ่านว่าอะไรนะครับเนี่ย อ่านว่าอะไรนะครับ
ที เอ็น ที รัน
คุย เราจะไม่เล่นอะไรนะครับ
What's the proof?
นะครับ อ่านละเซิร์ฟเวอร์ห้าสองกัน
โอเค กูเข้าละ
ดูเขาก่อน
What's the proof เคยเล่นมาเนี่ย
You spin my head my head my all in ลอลอง
เดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำไปคนแรก
กูจะฆ่ามึงคนแรกคอยดู You spin my head my head my all
เดี๋ยว รู้วิธีได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้สิเนอะ
เห็น ที เอ็น ที ไหม
ไม่เห็น กูตาบอด
โอเค โอเค
ตาบอด I R E C in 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 T H A I L A N D เอ้กูประกาศตัวเองแป๊บ
ขอประกาศแหละ
I I C Thailand
น่าจะเขียนแค่มีทูก็พอเลยนะ
ขี้เกียจเนี่ย
โอ้โห ขี้เกียจ
เออ มัน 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 มันพิมพ์ยาวไปแบบนี้ บี ทู เนี่ย เห็นป่ะเนี่ย มันพิมพ์ยาวมากเลยเนี่ย จน จนมันบอกว่าสแปมเลยเนี่ย
เนี่ย แค่เนี้ยมีทู ถูกปะวะ
อะไรวะเนี่ย โอ้ผิดอีก สลัดผักเลย สลัดผัก สลัดผักครับ เนี่ยดู ดูสลัดผักของเรานะครับ
แบบ โอเค เริ่มแล้ว
อ๋อ แล้วนี่เนี่ยยืนนิ่งๆก็ได้ไม่ใช่เหรอ ยืนนิ่งๆไว้
ยืนนิ่งๆได้แต่เพื่อความปลอดภัยเดินดีกว่า
เดินทำไม เดี๋ยวมันก็เรียกไปจุดศูนย์กลางอยู่ดี
ไม่
คอยเด้อ
โอเค ยิงแม่น้ำคนแรกแป๊บ
อืออืออือ
อุ้ย เกือบโดน เกือบตาย หมดแล้วให้เดิน ไม่งั้นตาย เพื่อความปลอดภัย หาแม่น้ำแป๊บ
หากูทำเชี่ยอะไรสลัด
ดูความอนาถของแกไง นั่นไงแม่น้ำ
กูกูจะเป็น กูจะเป็นผู้ชายคนแรกที่ผ่านให้ดู
คนแรกเขาตั้งหลายคนแล้วล่ะ กูวิ่งแป๊บ
You spin my head my head my อะไรอย่างกีฬาเอ้ยเหี้ย
นัด
<laughs>
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ส่วนส่วนที่เหลือเป็นผู้หญิงเว้ยผู้ชายเนี่ยไอ้แจ๊คก็เป็นผู้หญิงนะผู้หญิงคนหนึ่งเรียกว่าตุ๊ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ายิงอย่าอุ้ยเกือบแล้ว
ทำไมกูหันหันกล้องไม่ได้วะ
ฮะ
ทำไมกูหันอ๋อกูกูลงไปเยอะกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม โอเค
ใช่ใช่มันจะไปบังลูกธนู
บังเหรอ ไอ้นี่ครับคนนี้คนนี้คือเกย์นะครับเราต้องตามติดเขาให้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ครับ
อ่ะฮะ ยังไงนี่คือความฉลาดของคนหนึ่ง
ความฉลาดของเขานะครับเขาจะทำให้เขาตกหรือไม่เรามาดูกัน
เราต้องอยู่อย่างสงบ
เฮ้ยซันซันซันมันจะยิงมาแล้วมันจะยิงมาแล้วหลบหลบหลบลงรูเลย <laughs> ลงรูไปเลย
โอ้โหหลบเข้ารู หลบเข้ารู
หลบเข้ารูเลยเดี๋ยวรูเพียบเลยเดี๋ยวหลบไปเลย <laughs> เนี่ยมันยิงมาเยอะมากเดี๋ยวโอ้โหเขายิงกันมันเลยครับคุณซันเขาเอาแต่หนีนะครับตอนนี้
ไอ้ดอนซีรู ยิงไหมล่ะเนี่ย
ไม่ยิงครับเขาไม่เขาไม่เห็นจะยิงเลยเลยครับ
หนนี่หลบกล้อง
เขาเขายิงใครไม่เขายิงใครไม่โดนเลยครับ
ท่านผู้ชมเป็นพยานนะฮะ อุ้ยเกือบแล้ว
ไม่ครับดีเคคนนี้นะครับเขาเป็นคนไทยนะครับว่าอยู่ในแก๊ง
อือไม่ส
ใช่ป่ะไมครับดีเคจำชื่อได้อยู่
อุ้ยเป็นไงเป็นไงหลบขั้นเทพ
อะไรเหรอครับผมผมไม่ได้เห็นนะครับผมไม่เห็นนะครับเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่เนี่ยเนี่ยรูรูเพียบเลยเนี่ยรูใหญ่รูใหญ่เนี่ยไอ้รูรูใหญ่ๆรูเนี่ยไม่ไม่กระโดดลงไปอ่ะ
โอเค ยิงแป๊บ
ไอ้ซันนั่นน่ะด้านหน้าด้านหน้าลงไปเลยด้านหน้า <laughs> นั่นน่ะซันด้านหน้า
อู้
ลงด้านแหละเออ
โอเคเพื่อไม่ให้ไม่ให้เป็นความเสียเวลาทับล็อบบี้จบ
ขี้เกียจอะเราขอถ่ายรูปไอ้ไอ้งานนี้ไว้ก่อนเก็บภาพไว้ก่อน
เราทับล็อบบี้ไปเรียบร้อย
ไม่กูจะได้เอาไปทำเออมึงมาทำรูปภาพให้กูด้วยแล้วกันในสตาร์ทเนี่ย
สตาร์สตาร์ท
ไอ้รูปภาพรูปภาพไอ้รูปภาพเริ่มคลิปกูอะมาทำให้กูด้วย <laughs> นี่ครับเราจะมาเปิดเผยผู้ทำผู้
อ๋อ
support ภายอะไรอะเบื้องหลังของเรานะครับคุณซันเกทีวีนะครับตบมือให้เขาหน่อยเอ๊
แต่เขาไม่ แต่มันไม่เคยเห็นความสำคัญของกูเลย
โคตรให้ความสำคัญครับเร่งงานเขาทุกวันเลยครับ <laughs> วันไหนวันไหนได้งานช้าผมจะโทษเขานะครับ <laughs> เออใช่วันไหนที่คลิปออกช้านะต้องโทษเขานะว่าเขาเป็นผู้ support ของเรานะครับ support ทุกอย่างครับแม้แต่ภาพ อินสตออะไรอะพินโทก็ยังทำให้เราเลยครับ <laughs> กูทำเองไม่เป็นเว้ยต้องต้องต้องซับต้องมีคน support รายการด้วย
รู้สึกว่า เมื่อกี้เจอรึกอะไรเนี่ย
ทำยังไงนะทับล็อบบี้ ทับล็อบบี้
ล็อบ ล็อบบี้ล็อบบี้
ล็อบบี้
L O B B Y
L O B B K Y
อาจจะ
ทำไมเซิร์ฟนี้แม่งกด tab ไม่ได้วะ
แท็บกดได้นะ อ๋อเห็น MagNum ละ กดได้นะเนี่ย
สามสอง
สามสองหาแป๊บอ๋อนี่ไง เจ้าอยู่คนเดียวหรือ
ใช่ข้ากำลังวิ่งเล่นรอให้คนมา
โบซิฟรู้สึกว่าจะมีแค่ด่านเดียว
ไอ้ซันกูรู้ว่ามึงหากูไม่เจอหรอก
กูเห็นอยู่ มึงเดินมาทางนี้ แล้วมึงก็อยู่ตรงนี้
ไอ้ซันกูเห็นมึงค้างอะ
กูก็เห็นมึงค้าง
อย่าบอกนะเซิร์ฟเวอร์
จุกแป๊บ นั่น ใช่ด้วย โอเค
เรามาคอคลิปกันดีกว่านะครับ <laughs> ระหว่างรอให้คนเขาเข้ามาเต็มหรือเปล่า
เอ้ย แม่น้ำ แม่น้ำ
อะไร
เคยได้ยินปะมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดี
อะไรวะ
เข้ามาแรกๆแล้วก็ต้องทำแบบแล้วก็ต้องทำการทักทาย
Hello H E W L O W Hello world <laughs>
อ๋อ
โทรทัศน์มึง ทีวีมึง
เจ็ดแปด
ทีวีมึง ข่าวมึง ข่าว
แล้วจะลงคลิปตอนไหนเนี่ย
ข่าว ข่าว ข่าวเต็มเลยตอนนี้
ข่าวอะไรนะ
หูกูได้ยินแต่เสียงข่าวเนี่ย
อ๋อ
อ้าย
ยังกับ
เมื่อไหร่กูจะได้เล่นวะ
ยังกับเมื่อวาน กี่คนละเก้าคนยังกับเมื่อวานไม่ไม่ได้ยินเสียงเกาหลีอ่ะ
ไหนเสียงอะไรเกาหลงเกาหลี
ก็เมื่อวานหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีอ่ะได้ยินอยู่
เออซีรีส์เกาหลีไปโทษคนคนดูไป
คือคลิปหนึ่งมี two in one อ่ะ
เออแจ้งแบนคลิป แจ้งแบนแจ้งแบนคลิปเลยอะเอาเลยปะ
รู้สึกว่าเน็ตรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
โอ้เน็ตกูโคตรดีอะตอนนี้สามขีดอะโห
เอ้ย เอ้ยไม่ละไม่ละ
โหทำไมปิงทุกคนเหลือสี่หมดเลยเนี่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 ยคนดูคนดูเขาโหเปิดเสียงดังแข่งนะครับ โอ้ยกอคลิปดีกว่าแม่งนานหายสิบหกคนเนี่ยกว่าจะครบยี่สิบสี่โอ้
ควรจะกอคิดตั้งนานละ
พี่เกียรติคอว่ะอ้าวไอ้ไมครับดีเคตามพวกเรามาเอ้ยไม่ใช่อ๋ออ๋อไมครับดีเค
ไหมครับฟันฟันดีเค เออมันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะดังเนี่ย
โคตรเก่งอะดะดะอะไรนะด่าน
ด่านนี้
ด่านอะไรนะมันพูดว่าอะไรนะด่านด่าน ดันเออดันดันนี้
อ๋อช่างเหอะ เราลืมเรื่องคนนั้นเหอะ
อะไรเรื่องเรื่องคนนั้นอ๋อลืมเรื่องมึงได้ใช่ป่ะโอเคลืมเรื่องมึง โอ้ยอีกสามคน
ครบยี่สิบละต้องทำแบบนี้ต่ออ่ะ โอเค hello all
Hello world Hello world หนึ่ง
<laughs> หาแม่น้ำแป๊บ
กูวิ่งอยู่ข้างหลังมึงต้องนานแล้วเนี่ย
อ่ะอันนี้ไงเจอละ
โอ้ยวีกาเฮโยเฮโยเฮโย วิ่งถอยหลังไม่เอา มันดูไม่ดิมันดูไม่ดิมันดูไม่ดีเออเกือบ
Patut apa ke apa? Ada tak? Orang tak jalan bukit ni. Ya.
โอเค
เสียงอะไรวะนั่นอะ
เสียงพี่กู
พี่มึงเป็นชาวอะไรเนี่ย
นี่คิดจะล้างแค้นข้างั้นหรือ
ใช่เจ้าล้างแค้นข้าไปเยอะแล้ว ลงไป ลงไป เออใช่เมื่อก่อนมันเป็นลูกกบนี่หว่า แม่ง ไอ้สั้น กูสาป้องกันหลังมึงนะเนี่ยโอ้โหยังมายิงใส่กูอีก
ก็ไม่ได้ป้องกันหลังนะ
ป้องกันอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ ที เอ็น ที เต็มเลยไง
แน่นะ
เออกูป้องกันข้างหลังมึงให้ไง ที เอ็น ที ไงป้องกัน ที เอ็น ที ให้มึงไง <laughs> อึ๊บโอ้ ใจจำบูตอนนี้ดีไหมวะ ยังไม่ดียังกระโดดได้ อาลาเปกาปาชิกาลาซาลาเลลาลาลีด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 ีเอ้ย
โอ้เห็นต่อหน้าต่อตา
กระโดดจำบูทแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
บอกแล้วให้ซื้อสองอัน
ซื้อตรงที่อะไรเปลืองเหรียญ
หาที่หลบแป๊บ อุ้ย ไม่
ไปเลยเย้ไปละ
โอ้โห
หายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่อยู่นี่ หลัง บอสพริวอีกเหรอ กูไม่รู้จะอ่านยังไงเลยเนี่ย
เล่นละ เอออ่านอะไรก็เชิญตามสบายเรื่องของคุณ
ธนูไฟ
เอออ่านไปเลยแล้วมึงมึงอย่าลืมมึงอย่าลืมทำภาพให้กูก่อนเช้านี้แล้วกันเฮ้ยเช้าหน้า
ธนูปัดที่หัวข้า หกใช่ก่อนเช้าด้วย
ใช่เนี่ยมึงจบจบตอนจบคลิปนี้มึงก็ไปมึงก็ตอนมึงตายมึงก็ถ่ายภาพแล้วทำให้กูด้วยเอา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 ตัวละครมึงยัดเข้าไปด้วยแล้วก็มึงทำภาพแบบภาพกูเพียวๆหนึ่งภาพ <laughs> นี่ครับการสั่งงานของผมกับเขานะครับ <laughs> โหดไหมล่ะ
เขาใช้แรงงานเด็ก
เด็กตรงไหนอะโอ้โหมีความสามารถมีความอะไรมีสปิริตก็ปล่อยปล่อยออกมาเออใช่นะครับ install แรกนะครับที่เขาทำให้ผมเนี่ยคำว่า loading อะมันผิดผมเลยเขาไปแก้ครับไอ้ไอ้นั่นอะมันมันอะไรอะพินโทที่ผมชอบมากแต่เขาแบบทำผมเสียใจอะ <laughs> เสียใจไงไอ้ไทย
และอันใหม่อ่ะ
อันใหม่อันใหม่แม่งไม่ทำเฮียอะไรให้กูเลยทำแต่อันใหม่ครับ
นั่นแหละไมค์ครับนั่นแหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนกูบอกให้มึงทำเออแล้วไอ้ภาพที่มึงมึงบอกว่าจะให้กูคืออะไรไอ้ภาพนั้นอะไอ้ MN-Thailand อะไรนั่นอะ
อ๋อ ก็ coming soon ไง
เออกูรอมันตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็เลยปัดปีนึงไง
โอ้ยปีนึงไอ้เฮียนไอ้เด็กเงียนเอ้ยเด็กเงียนอยู่ไหนวะ
เอ้ย เจอแล้ว ดัดหน้าเหรอ
อืมไม่รู้ไม่ชี้ไม่เกี่ยวไม่สนไม่เออเลยพวกไอ้พวกที่มันเป็นรูปภาพสตีฟนี่คือยังไงวะขี้เกียจเปลี่ยนสขี้เกียจเปลี่ยน skin หรือว่าเติมเพื่อเข้ามาเล่นงง
อ๋อ อันนั้นเหรอ ก็คือเป็นเหมือนตามล่าอะไรประมาณเนี้ย
ไม่พวกตัวละครสตีฟอะ
อ๋อ ในนี้เหรอ
เออ
อ
มันืขี้เกียจเปลี่ยน
ม
skin หรือเฮียอะไรกูงง
รักษาความคลาสสิกของเกมนี้
อะไรกูเห็นมาหลายหลายตัวแล้วเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ย
เขา เขาเรียกว่าการอนุรักษ์
อนุรักษ์วัฒนธรรมวัฒนธรรมไมน์คราฟใช่ป่ะ
ก็คงประมาณนั้น ยิงรัวๆดีกว่า แต่จะตกเองมากกว่า
เกเออลาลาเซเบเดดาเดเอลาเฮไม่มีใครจับกูได้หรอกเย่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 โอ้ยเกือบ ไอ้ซันมึงอย่ามึงอย่าคิดกูอย่าไม่ทำร้ายมึงอะนะ
โอเคงั้นกูทำอะไรคนอื่นก็ได้
คุยอ๋อคนอื่นใช่ป่ะมึงมึงเห็นกูเป็นคนอื่นใช่ป่ะ
ใช่
สัตว์
ล้อเล่น
เอ้ย ทำไมธนูแม่งไม่ drop เลยวะ
เอ้า อ๋อแล้วจะให้ดอกทำไมอ่ะ
ไม่ ไอการใช้งานมันน่าจะลดบ้างอะ
อื้อหือ
โอวาลาเซเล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 
อุ้ยอุ้ยเล็งเหรอเล็งเล็งเหรอ
เลงเหรอเลงเหรอมึงเลงกูเหรอ
ไม่ได้เล็งแกข้างข้าง
ไม่ ไอไอพวกนั้นไอพวกนั้นไอพวกนู้นไอพวกนั้นไอพวกนี้พวกนั้นไอพวกเก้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 เต็มไปหมด
ข้างข้างๆกูช่วยให้ อุ้ยเกือบตก มันอะเกือบตกไม่ใช่กูนะ ช่วย โอ้ย
บายบายสารเอ้ย
บายบายแนะนำ
เอ้ยเออถ่ายรูปให้กูด้วยเลยตอนนี้ ถ่ายรูปได้ยัง
ถ่ายรูปไงดีวะ
เนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ยกด เอฟ หนึ่ง ละ
กูก็ต้องการไม่ไม่ให้มีคนอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มีคนแหละ
มึงก็มึงก็ทำให้เหมือนมันเป็นมดดิแล้วมันแบบยังไงอ่ะนั้นอ่ะเออแล้วก็เอาตัวละครกูกับตัวละครมึงมาปิดเป็นสองข้างทาง Fullscreen ขึ้นเอา H คำว่า เอช ดี ขึ้นอะไรนั้นอ่ะแล้วเขียนไปเลยอะไรอ่ะโบสวิตเลยน่ะแล้วก็ลูกธนูปัก
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง
ที เอ็น ที ไว้
คือจะให้กูถ่ายรูปตรง ที เอ็น ที เลยใช่ไหม เอ้ยก็ไม่ได้ดิ
แล้วแต่แล้วแต่เลยลูกแล้วแต่เลย
ก็ถ่ายไม่ได้
แล้วแต่เลยลูก
ตรงนี้ก็แล้วกัน
บังไว้บังไว้ บังไว้อืออือ โอ้ยตกโลกตายเออ เออเอ้ยแม่งไม่ยอมตกให้กู
ไม่สวยไม่สวย
ทำไมแม่งไม่ยอมตกให้กูวะ
อ่าโอเคตรงนี้ล่ะ
มาลาเซลีลาลีเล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 
ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย เอาภาพแป๊บ
ขอก่อนตอนเช้านะครับคุณท่าน พูดง่ายๆก่อนก่อนเที่ยงอะว่าเที่ยงกูจะเป็นคนคนอัปโหลดเสร็จแล้วเที่ยง
เวน ภาพผิดอัน
คุย ขอได้ก่อนเที่ยงนะครับคุณท่าน
คือมัน เนี่ย มันจะผิดพลาดตรงนี้แหละ ไม่รู้เป็นไร
ผิดพลาดตลอง
โอเคแม่งผิดพลาดอีกละ
ถึงถึง ผิดพลาดที่อะไรวะ
โอ้ย
ทับล็อบบี้ล่ะกูหนีละ กูรอเซิร์ฟเวอร์เจ็ดเหมือนเดิม เฮ้ยแท็กเกอร์ซ่าซ่าหรือเปล่านั่นน่ะไม่ใช่หลอกหลอกหลอก
เดี๋ยว กูจะบอกว่า ไอ้คำว่า Magnum S A P เนี่ยมันยังอยู่ในภาพนะ
อะไร MagNum เอส เอ พี อ๋อ
สกายไง
มันอยู่ด้วยเหรอ
จะ อ่ะฮะไม่รู้อยู่ได้ไง
เออกูก็ไม่รู้ละถ่ายถือว่าถ่ายติดไปนะครับถ้าใครเห็นสกายอยู่ก็เชิญ add เขาไปได้นะครับเขาไม่ว่าหรอก
โอเค
<laughs> add มามันบอกกูไม่รับอยู่แล้ว
เดี๋ยวคือในเกมนี่มันไม่มีนะแต่พอถ่ายแล้วมันติด อืม
เออดีมึงก็กดกากบาทไปดิมึงกดกากบาทด้านบนอ่ะ ใช่ป่ะหรืออ๋อปิดนั่นอ่ะปิดตัวอะไรปิดตัวตรวจสอบการสนทนา ป่ะเล่นต่อโบสวิตโวสวัตวิสวัตวุฒวิทวิทวิทอะไรก็ตามที่คุณจะอ่านนะครับ เอาต่อหน้ามึงเลยห้าห้าขีดสอง
ฮะ
ห้าขีดสอง
ต่อไปเล่นอะไร
ฮะ
ต่อไป
ต่อไป
เป็นอะไร
ต่อไปเป็นอะไรคือ
เกมอะไรต่อไป
ไม่รู้ดิกูเล่นมาหมดทุกเกมแล้วอะ
ก็ต่อไปก็ เอาเป็นเกมอื่นที่ไม่ใช่ ที เอ็น ที
part ที่สอง
ใช่
อ่า
เป็น The World ไหม
ไม่รู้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 ไม่ชี้ไม่นั้นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้หนูจะหาแม่
The World เพนบอลสนุกนะ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่อยู่ไหนอะ
แค่อยู่นี่ทุย
เอ้ยอันนั้นเป็นหมาผมหมาเจ้าหมาน้อยมาดิเ
ตีแป๊บ
จ้าหมาเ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 จ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อย
อย่าหนีนะ ไม่ใช่ละ
เป็นไงเจ้า จะเรียกว่าอะไรวะ
สปิกกี้บอล
ฮะ
สปิกกี้บอลไม่รู้
เออไม่รู้
กูเรียกมั่ว
เฮ้ยเจ้าหมาน้อยมันนี่เจ้าหมา
จะเริ่มแล้ว
เจ้าเจ้าหมาหนีหายไปไหนวะเฮ้ยหมามันอยู่ไหนต้องปีนไปได้ปีนปีนปีนลูกเสากันอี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  โอ้แม่งเล่นเล่นเล็งเลย เล่นเล็งพื้นเลยเฮีย โอ้วักอยู่
โอ้ยเกือบตกหลุมตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้มอดบินแน่นอนเลยอ่ะ
ยังไง
ก็เมื่อกี้มันบินขึ้นไปสูงมากแล้วมันก็ตกลงมา
ดับเบิลจะอ้วก
<laughs> เออเล่นเกมอะไรต่อดีวะ
ช่วยตัดคลิปตอนนั้นด้วย
ตัดต่อทำไมโอ้ตัดต่อทำเพื่อเราเราอุตส่าห์จะขยายให้คุณเห็นเลยเนี่ยว่าเขาตายตอนไหนเนี่ย
ไม่ใช่ ช่วยงั้นตัดเสียงก็ได้
ตัดเสียงทำไม
ตัดเสียงเถอะ
ตัดเสียงใครโอ้ทำไมแถบนี้มันหายไปทั้งแถบเลยวะ
สร้างอาณาเขตไง เออเดี๋ยวนะ เอ้าไอ้นี่มันถ่ายได้นี่หว่า อืม มันก็ถ่ายได้แล้วทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่แรก
เออโง่โง่ดักดานเลย
ตายยังเนี่ย
ยังเลยกูยังเล่นอยู่เลย กูจะต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายต้องเหลือเป็นคนสุดท้าย
อ๋อนั่นไง บอกเลยว่าเกมนี้ไม่เคยเอ๊ะเคยชนะปะวะ
กูไม่เคยชนะ
เอ้ยเคยชนะอีกครั้งหนึ่ง
จะสร้างอาณาเขตหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์ฮะมึงก็เล่นแบบคนปกติดิฮะฮะมึงจะสร้างอาณาเขตหาพ่อมึงเหรอ
เดี๋ยวนะ Minecraft Fun ดี เค มาด้วยหรือ
I am recording
ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่
เอ้ยไอไอซันมึงตอบไปดิว่า MagNum โอศูนย์ MagNum recording เอ้ยทำไมกูกระโดดได้เลยวะเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้ jump boost เลยเนี่ย
Triple Shot กดที่ซ้าย
มี too
มีคน I am recording อ๋อ
มี too กว่ากูจะพิมพ์ได้แม่งหาเวลาตั้งนาน
แนะนำข้าอยู่บนหัวเจ้า
เออไม่สน
ข้าอยู่กับใครเจ้าคนนั้นต้องตายแน่นอน
เออมึงเป็นผีมาหลอกหลอนกูก็เชิญ กูจะไม่สนใจมึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮะ
ยิงให้โดน
ฮะ ฮะ ฮะ
อืม ดัดลูกกระสุนแป๊บ
ฮะ มึงมองมึงมองอาณาเขตรอบๆกูด้วยว่ามีใครอยู่เปล่ามึงบอกด้วยว่าใครยิง
มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันเป็นเพื่อนกันแน่เลยอ่ะต้องยิงฝั่งนู้นออกให้หมดต้องยิงอาณาเขตไม่ให้มันวิ่งมา
มี เร็วๆยิงได้ยิงเร็ว
วิ่ง
ๆโอ้ยมันไม่ได้เป็นเพื่อนมันก็ยังก็ยังยิงผู้เดียวกันอยู่เลย
ไม่แต่มันก็วิ่งหากันอ่ะมันวิ่งหากันแต่มันไม่ยิงอ่ะ
หาโอกาสไงโอ้โห
หาโอกาสเนี่ยหาโอกาสยิงกูสิไม่ว่าไอสัตว์เนี่ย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 กูเห็นนะกูเห็นนะ
เข้าใจไหมแบบว่า ถ้ารีบมันไก่ก็ตื่น
เห็นป่ะเห็นป่ะมันวิ่งมาหากูแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวิ่งมาหากูแล้วเนี่ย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 เอ้ยลูก แม่งเมาส์แม่งนิ้วนิ้วตอนกลางกดใช่ป่ะนิ้วแม่งไปโดนลูกกิ้งเหี้ย
เนี่ย อันเนี้ยคือควายรุ่นรวมไม่มีวัวผสม
นั่นคือเกย์นะครับเกย์เขานั่งบินอยู่ครับนั่นน่ะนั่นเกย์เกย์เกย์นั่นน่ะเห็นเกย์นะครับนั่นน่ะเกย์นะครับเกย์เขาหนีไปแล้วครับ แล้วก็หนีบ้างดีกว่านะครับทับล็อบบี้เลยครับ ต่อไปเล่นอะไรดีวะคิดก่อนเออเล่นนี้ดิยึดครองเมืองอ่ะยึดครองอาณาเขตอะไรอ่ะ
อ๋อ The Wall
ไม่เออนั่นแหละ The Wall อ่ะเออไปเล่นกัน
ไปเล่นเลยเหรอ
จะทำ part สองอยู่จะทำ part สองอยู่แป๊บนึงขอเล่นอีกสักรอบหนึ่งห้าขีดสองนะมึง ห้าขีดสอง
ล็อบบี้เจ็ดปะเนี่ย
เออ
อ่ะห้าสี่สองมีเหรอ
เออ ห้าสองอ่ะไอ้ห้าสองอ่ะ
อ๋อ เอ้ย อันนี้เข้าได้ปะเนี่ย อยู่ล็อบบี้หนึ่งแต่เข้าได้ปะ
ไม่รู้เออเข้ามาแล้ว
โอเค
Fuck you, bitch! Fuck you, fuck you, fuck you.
คราวนี้ลองเล่นแบบ อ่า ไม่เป็นพวกดีกว่า
ทำไม ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ ไอ้สัตว์
อะไรก็ภาคสุดท้ายได้ไง
ไอ้สัตว์ ไอ้สันดานเลว มึงไม่ใช่เพื่อนกูใช่ไหม
ไม่รู้ก็ยิงมั่ว
คุย เนี่ยครับเขาเป็นเด็กเปรตนะครับเขาทรยศเพื่อนฝูงคนไทยด้วยกันนะครับเนี่ยคนนี้นะครับจำหน้าไว้นะครับเขาทรยศเพื่อนฝูงคนไทยนะครับ
เดี๋ยว
คนไทยด้วยกันไม่ยังทำร้ายกันได้นะครับ
ยิงอัดหน้า เอาไม่ยิงอ่ะ โอเค อัดหน้า อัดหน้า โอ้โห รู้สึกแหลก พอถ่ายอยู่นี่เอง
ทำไมนี่มันไม่เดินไปไหนเลยวะ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยทำไมยิงไม่เออแม่งเกย์อะ
เฮ้ย เวละ
เอ้ยเราวิ่ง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 
โอเค เอ้ย ไม่ได้อยู่ไทยนี่หว่า
โอเคครับจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เอ้า เอ้ย อะไรอะ
เราเราจะไม่ปิดเราจะไม่ติดตามคุณซันทีวีนะครับคุณซันเขาเป็นเกย์ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ เราเราถ่ายจากมุมโคตรสูงเลยครับตอนนี้เราซูมให้คุณเห็นเลยครับว่าเขาจะเป็นเกย์หรือไม่นะครับมาดูมาดูกันครับ เขาจะเป็นเกย์หรือเปล่าเขาจะเป็นเกย์หรือไม่เขาจะเป็นเป็นเกย์หรือไม่โปรดไม่ติดตามชมตอนต่อไปนะโปรดไม่ติดตามนะครับแต่เราจะไปทำ part อื่นแล้ว <laughs> เนื้อเขาจะสอยตูดคนอื่นหรือเปล่าครับเราไปดูครับจะสอยตูดเปล่าดีครับโดนสอยนะครับเอ๊จบคลิปที่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
โอ้ไม่ โอ้โห
บ๊ายบายหน่อยเร็วไอ้เกย์
คือ
เกย์บ๊ายบายเร็วดี
กำลังปิดคลิป
เอาบ๊ายบาย
บายบายด้วยกันออก
เออบ๊ายบายบ๊ายบายครับคุณเกย์
โอเคหาดูเอาแป๊บ
ต่อไปครับไปเล่น The Wall ครับไปเข้า warp เลยเข้า warp ด้านหลังเลยวิ่งเข้า warp ด้านหลัง
มิเจ้าวอลไม่ใช่เหรอ
เอออะไรวอลเมเมกาวอลไทกะวอลอะไรก็เชิญตามสบาย
เนี่ย กดเข็มทิปดิเพื่อเลือกเกมอ่ะ
อะไรวะ
เข้าแป๊บ
ไหนทำไมกูคลิกไม่ได้กูคลิกเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
คลิกขวา
กูคลิกอะไรไม่เกิดไม่มีอะไรกำเนิดขึ้นกับกูเลย
ไหนเข้า ที เอ็น ที Run ก่อน ที เอ็น ที เกมอ่ะ
ว่า disconnect แล้วก็เข้าใหม่ กูยังติดอยู่ที่ ที เอ็น ที Run ไหนว่าเมกาไทกาวออยู่ไหนวะ เออกูอยากทำแบบนี้ได้อ่ะที่กูอยากทำแบบนี้ได้อ่ะที่มันไอ้
นี่ คลิกขวา
plugin อะไรอยากรู้อ่ะ
โอเค
เป็น plugin อะไรอ่ะ
แล้วก็
เยสเยส
อย่า อย่าถามข้า
เยส ฮะ
อย่าถามข้าเพราะข้าไม่รู้ปลั๊กอิน
เยสแค่ plugin แบบอลังการอ่ะ
ใช่
สวยงามมากอ่ะ
งั้นก็คลิกเลยเมกาวอล
ไหนว่าเมกาวอลเป็นรูปอะไรวะ
เป็นรูปโซแซน ล็อบบี้หก โอเคไม่มีคน ไอความจริงอะลบคนก็ได้นะ โดยคลิกที่อ่านาฬิกา
นาฬิกา กูรู้กูไม่โง่ไอสัตว์
เนี่ย คนอื่นอาจจะไม่รู้ก็ได้
เอาเลือกเป็นอะไรดีวะ โอเคครับ ไปติดตามชมกัน part หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เกไอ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 เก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